ผมบอกแล้ววงการมวยนี่ผมทำมาทุกอย่าง
อืม
ผมไม่ทำอย่างเดียวคือมวยล้ม
เซียนมวยเนี่ยมีอิทธิพลกับการตัดสินของกรรมการไหมพี่ชู
มันต้องมีแน่นอนครับราคาหน้าเสือ
อืม ครับ
ไอ้ครั้นที่บอกว่าไม่ได้ดูราคาเป็นหลักไม่จริงหรอกครับ
เออ
ใครคิดดีทำดีกับวงการมวยขอให้เชื่อผมไม่ลำบากแน่นอนถึงไม่รวยก็ไม่ลำบาก
สวัสดีครับวันนี้รองสารคามจะพามาเปิดใจพูดคุยกับพี่ชูทางด่วนเซียนมวยรุ่นใหญ่และก็เป็นเจ้าของวลีมวยไทยต้องอยู่คู่คนไทยพี่ชูเนี่ยเอ่อเข้ามาวงการมวยได้อย่างไรครับ
ตั้งแต่เด็กๆผมชอบมวยนะครับก็ชื่อจริงตามตามบัตรประชาชนว่านายชัยวิวัฒน์ชนะสิทธิ์นะครับฉายาวงการมวยก็ชูทางด่วนนะครับที่คุณหมูอันดามันนักข่าวมวยสยามเป็นผู้ตั้งให้
อืมอืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ
ก็ตั้งตามสถานที่ทำงานครับเมื่อก่อนผมอ่าทำงานที่ทางด่วนหรือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็ทำอยู่ประมาณสักยี่สิบเจ็ดปี
อ่า ครับ อืม ยี่สิบเจ็ดปีเลยฮะ
ครับผมแล้วก็ลาออกมาเมื่อคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตผมก็ลาออกมา
อืม อ๋อครับผม
ตอนนั้นยังไม่มีบุตรนะครับก็เลยออกนะครับ
อืม
ก็เข้าสู่วงการมวยมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับผม ครับครับโอ้โห
ถือว่าชีวิตได้คลุกคลีกับมวยตั้งแต่อายุสิบสองขวบก็ว่าได้
ครับ โอ้โหสิบสองขวบเนี่ยเห็นว่าพี่ชูเคยชกมวยด้วย
ก็พี่ชายเองก็ตั้งค่ายมวย
ครับ
เป็นครูประจำตำบลอยู่ตอนนั้นชื่อ
ฮะ
ชื่อค่ายศิษย์ครูฉลองนะครับ
ครับครับ
นี่คือพี่ชายของผมผมชกมวยไปด้วยผมเล่นมวยไปด้วยก็จบป หกผมก็เริ่มเล่นมวยแล้ว
อ๋อจบปหกเล่นมวย
จบป
ก้าวแรกที่เข้ามาในกรุงเทพเลยครับพี่มาทำอะไรครับตอนนั้น
เข้ามาใหม่ๆนะครับผมนี่ผ่านชีวิตมาทุกอย่างผมก็ขายของอยู่แถวฟุตบาทนะครับแถวหน้า
ครับ อืม
มหาลัยเกษตร
ครับ
หน้ารามคำแหงเวลโก้เนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ในสวนจตุจักรนะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ผมก็ไปสมัครที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยสอบในตำแหน่งพนักงานเก็บค่าผ่านทางหรือ
อ๋อ ครับ
พนักงานเก็บเงินนี่แหละนะครับ
อืม
ก็สอบได้ถือว่าโชคสอบได้พอเริ่มมีตังค์
อ๋อ อืม
ผมก็เริ่มเข้าเวทีมวย
พี่ชูเข้า วงการมวยอ่าตอนเข้ามากรุงเทพเนี่ยปีปีไหนฮะจำได้ไหม
ผมว่าน่าจะปีสามสิบสี่อ่าผมเข้าไปดูศึกแรกก็ศึกวันธงชัยนะครับ
อืมอืม
ผมดูดูมวยดูอาวุธมวย
อืม
แต่ว่าเราดูเสือไม่เป็นตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นคือหน้าหน้าเสือเนี่ยพี่ชูยังดูไม่เป็น
มองไม่ออกมองไม่ออกครับมองไม่ออกไอแดงเตะตูมตูม
เออ ครับ
น้ำมันต่อไอแดงเตะเอาเดี๋ยวน้ำมันต่อเฮ้ยยังไงไปเท่าไหร่ก็หมดตอนนั้นมีเท่าไหร่ก็ขายของได้เยอะมากถามว่าเสียเยอะไหมผมเสียเยอะ
เออ ครับ เอออ๋อ
แต่เงินที่ผมเสียไปตอนนั้นกับตอนนี้ผมได้คืนหมดแล้วกว่าจะถึงวันนี้ได้ผมบอกว่ามันล้มล้มลุกคลุกคลานมา
ครับ
ไม่รู้สักกี่ครั้งนะครับ
โอ้ครับผม
ชีวิตอ่านะครับก็เหมือนทุกวันนี้ผมไม่ไม่ได้คิดว่าเวทีมวยเนี่ย
ครับ อืม
นะครับอ่าเป็นที่เล่นการพนัน
ครับ
ผมคิดว่าเวทีมวยคือสถานที่ทำงานของผมตอนนี้นะครับผม
อ๋อ จากวันนั้นที่พี่ชูก็ถือว่าเข้ามา เวทีมวยลุมพินีเป็นเวทีมวยแรกเลยนะครับแล้วก็คือส่วนใหญ่ได้กับเสียจะเสียมากกว่าได้เพราะว่าพี่ชูบอกว่าดูหน้าเสือไม่เป็น ในในการดูมวยเป็นเนี่ยต้องต้องต้องดูยังไงครับพี่พี่พี่ชูครับ
ผมผมไม่ได้เก่งนะครับ
อืม
แต่กว่าที่เขาบอกว่าจะเป็นเซียนได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายนะครับ
ครับ อืม
ดูอาวุธ
ครับ
ดูหน้าเสือ
ครับ
หน้าเสือดูหน้าเสืออะไรดูหน้าเสือการเล่นนะครับหน้าเสือการเล่นว่าราคามันผิดแปลกไหมนะครับไม่ใช่เด็กเตะตุ้มตุ้มอันนั้นมันต่อสาม
อืม ครับ เออ ครับอืม ครับผม
ดูกรรมการลักษณะการห้ามกรรมการทุกทุกทุกที่ผมพูดได้เลยว่า
ครับอืม
ปลายปลายนี่จะเซฟเอาตัวชนะน้อยน้อยน้อยที่เราก็ดูลักษณะการห้ามว่าตัวเบิร์นเอาใครนะครับ
โอ้โอ้โหนี่ต้อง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 ดูหลายอย่างเลยนะ
นะ เราดู เนี่ยผมบอกเลย
เซียนมวยเนี่ยมีอิทธิพลกับการตัดสินของกรรมการไหมพี่ชู
มันต้องมีแน่นอนครับราคาหน้าเสือ
อืม ครับ
ไอ้คันที่บอกว่าไม่ได้ดูราคาเป็นหลักไม่จริงหรอกครับ
เออ
ไม่ไม่ไม่คุณจะเก่ามาจากไหนผมไม่รู้แต่ว่า
ครับ
อ่าถามว่า ส่วนประกอบในการตัดสินเนี่ย ยังไงก็ต้องดูหน้าเสือหน้าหน้าเสือราคานะครับ
อืมอืม อ๋อ
มวยไม่ต้องอะไรหรอกลักษณะการเชียร์เนี่ยแตกต่างกันเลยเอาผมเรียนเรียนผ่านตรงนี้เลยนะ
ครับ อืมอืม ครับครับ
กรรมการแค่ยินเสียงไอไอไอตัวที่ตัวรองทำเนี่ยเสียงจะดังหน่อยตัวตัวไอตัวต่อทำเนี่ยเสียงจะเงียบเงียบหน่อย
ครับ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องการอัดฉีดเนี่ยหมดไปเท่าไหร่ครับพี่ชู
ก็ผมว่าปีปีนี้น่าจะล้านหนึ่งอย่างต่ำแล้ว
โอ้โห
ผมไม่ได้เวอร์นะ
ปีนี้ล้านหนึ่ง
บาง ปีนี้ล้านกว่าบาทที่บัตรฉีดนักมวยนะครับแต่พอพูดถึงการฉีดโดยเฉพาะมวยในหัวโกเด้ถ้าเข้ามาเมืองกรุงเนี่ยทุกคน
ครับ
ผมอัดฉีดทุกคนตราบใดที่ยังมีกำลังที่จะอัดฉีดอยู่
อืมอืมอืม
เมื่อถามถามถึงนี่ก็เข้ามาค่ายพลันชัยก็
ครับ
ต้องขอบคุณในหัวโกเด้นะครับ
อ่า ครับ
ก็พูดตรงๆว่ามีทุกวันนี้ได้ชื่อเสียงกลับมาเปล่งปลั่งชื่อเสียงกลับมาโลดโผนและเดินเดินยุทธจักรของบนสังเวียนน่ะเพราะในหัวโกเด้
ครับ อืมอืม
เป็นผู้ทำให้ผมกลับมามีวันนี้ได้
ครับนอกจากมวยที่ชนะพี่ชูยังเป็นคนที่อัดฉีดมวยแพ้ด้วยคือยังไงครับพี่ชู
นักมวยบางคนเป็นรอง แปดหนึ่งสิบหนึ่งแต่ว่าเขาทำให้เราออกตัวได้ก็แบ่งให้น้องในฐานะที่
ครับ ครับ อ๋อ
มีความพยายามห้าพันหมื่นก็ยังดี
ครับ เกี่ยวกับเรื่องพรบมวยเด็กนี่พี่ชูก็ถือว่าเป็นหัวหอกทะลวงฟันอีกคนหนึ่ง
ท่านผอคนปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ผมไปไปไปนั่งฟังผมไม่ได้รู้จักท่านมาก่อนนะ
อ่า
ผมไปนั่งฟังสัมมนาคุณร้อนก็อยู่วันนั้น
ครับครับ
ผอปรเมศเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นผอลูกหม้อคนมวยท่านเป็นมาทุกอย่างในวงการมวยแล้วท่านรู้จริงมวยไทยเนี่ยถ้าไม่ฝึกฝนตั้งแต่เด็กๆเราไม่สามารถทันต่างชาติได้หรอกต่างชาติเดี๋ยวนี้เขาเรียนตั้งแต่อายุสี่ห้าขวบเขาก็เรียนกันแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมวยไทยของเรานะครับอย่าไปให้ใครมาออกกฎอะไรต่างๆเกี่ยวกับมวยไทยเพราะมวยไทยมันเกิดขึ้นในประเทศไทยเด็กเนี่ยนะครับอายุไปให้สิบห้าสิบหกตอนนั้นสิบห้าสิบหกไปติดเกมไปติดยาเสพติดมาแล้วแต่ถ้าเราเอามาปลูกฝัง
อืม ครับ อืม
เกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ย
ครับ
มันต้องดีกว่าแน่นอนนะครับ
อืม
ผมบอกแล้ววงการมวยนี่ผมทำมาทุกอย่าง
อืม
ผมไม่ทำอย่างเดียวคือมวยล้ม
อ๋อ
กับสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่
ครับ อืม
มีประโยชน์กับวงการมวยผมทำทุกอย่างผมไม่ใช่คนสร้างภาพการลงมือทำคือคำตอบผมใช้ในหลักการทำงานแบบนี้ครับแล้วก็ใช้สโลแกนของในหัวนะครับทำเพื่อความดีใครคิดดีทำดีกับวงการมวยขอให้เชื่อผมไม่ลำบากแน่นอนถึงไม่รวยก็ไม่ลำบากขอให้คิดดีกับมวยนะครับ
ครับ อืม และนี่ก็คือเส้นทางชีวิตของเซียนมวยรุ่นใหญ่ชูทางด่วนผู้รักมวยไทยด้วยจิตวิญญาณเจ้าของวลีมวยไทยต้องอยู่คู่คนไทยคลุกวงในสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณคุณหนึ่งตานอถ่ายภาพรองอ๊อด สารคามต้องลาไปก่อนจังพอกันไหมซ้ำบายดีครับ